ก คนของพวกมึงไปนำชี้ ใครเป็นคนหาเรื่องกูถามหน่อย ตอนนี้กูถามหน่อยว่าอีดำเนี่ยมันกล้าออกมาสู้หน้ามันกล้าเดินมาซื้อน้ำแม้แต่ขวดเดียว อยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่าไม่อยู่เข้าเข้าออกออกด้วยความหวาดระแวงอยู่ด้วยความหวาดระแวงไม่กล้าที่จะมาสู้หน้ากับชุมชน เห็นไหมครับเห็นเนี่ยล่าสุดออกไปวางระเบิดกับนายอำเภอออกไปวางระเบิดไว้เพราะอะไรครับออกไปวางระเบิดคือออกมาล่อให้ชาวบ้านไปรายงานตัวกับนายอำเภอใครก็จะโง่ไปอีดอก ชาวบ้านก็จะไปทำเหี้ยอะไรเขาไม่ได้เป็นผู้ถูกร้องเรียน นี่ไงมันผ่านไหมครับพี่ๆ ไปหานายอำเภอแล้วออกมาไล่บอกว่าให้ชาวบ้านไปรายงานตัวซะ ถ้าชาวบ้านไปรายงานตัวก็เท่ากับว่าเขาจะไปรายงานตัวทำไม เขาจะไปมอบตัวทำไมเขาไม่ได้เป็นผู้ถูกร้องอีสัตว์สันดานมึงอะเหลี่ยมมึงอะกูบอกเลยนะ เขารู้เช่นเห็นชาติพวกมึงหมดแล้ว เขารู้ทันพวกมึงหมดแล้วมึงจะให้ชาวบ้านเขาไปรายงานตัวทำเหี้ยอะไรก่อนเขาไม่ได้โดนร้องเรียนอีควายแต่พฤติกรรมของมึงน่ะคือมึงคิดว่ามึงไม่ยอมตายคนยังไงอีสัตว์ อีชาติหมา อีจันไรอีสถุนอีสัตว์นรกแต่ละตัวขออนุญาตนะครับพี่ๆส้นตีน มึงใช้ชาวบ้านเขาไปทำเหี้ยอะไรก่อน มึงจะไปทำเหี้ยอะไรร้องนายอำเภอทำเหี้ยอะไรนายอำเภอก็จะบอกเหมือนเดิมว่าอ้าวคุณเจาะจริงไหมล่ะถ้าคุณเจาะจริงอ่ะก็เปรียบเทียบปรับไปก็ยอมรับสิก็ไปขออนุญาตให้มันถูกต้องให้มันแล้วเสร็จนายอำเภอไม่ได้เอาตำแหน่งท่านมาแลกแน่นอน มึงดูเคสจอนนี่มือปราบสิขนาดเจ้าหน้าที่ยังโดนเลยคนที่เซ็นเอกสารออกเอกสารลำโดมน้อยให้กับจอนนี่มือปราบยังโดนเลยมึงอย่าลากเขามาเล่นแล้วตอนนี้มึงก็พากันลากท่านอารีมาเล่นแล้ว กูอยากรู้เหมือนกันนี่ถ้าพวกมึงไปขอความเป็นธรรมตามเพจต่างๆนี่กูอยากรู้เหมือนกันเนี่ยถ้ามึงไปหาท่านปวีณานะคุณหญิงปวีณาถ้าเกิดทุกอย่างมันต้องมีการสืบสวนสอบสวนถ้าสืบสาวราวเรื่องพวกกูก็เก็บคลิปวิดีโอที่อีบานไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนอื่นมูลนิธิคุณหญิงปวีณาคือมูลนิธิเกี่ยวกับเด็กและสตรีถูกไหมครับพี่ๆครับแต่อีบานคนของอีดำนะครับไปด่าสาปแช่งเด็กให้โดนข่มขืนไปด่าลูกคนอื่นเขาให้ลูกคนอื่นเขาหัวขาดกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณหญิงปวีณาจะฟังใคร มึงจะเข้าทางไหนตอนนี้กูถามหน่อย มึงจะไปยื่นหลักฐานให้อาเรอาเรท่านก็ต้องถามว่าเอาแล้วมึงเจาะกันจริงไหม แล้วกลั่นแกล้งตรงไหนอะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านอาเรเขาเห็นคลิปไลฟ์สดที่มึงเข้าไปไลฟ์สดอยู่ในห้องสอบสวนสืบสวนนี่กูอยากรู้ว่าท่านอาเรจะรู้สึกยังไงเอาดิ ไม่มีอะไรจะกูถามหน่อยพวกมึงไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเหรอตอนนี้ ใช่ครับเขาต้องฟังสองฝั่งหมดครับเนี่ยผมบอกแล้วว่านี่ยิ่งประจานตัวเองวันนี้ก็รู้เช่นเห็นชาแล้วครับเห็นชัดเจนแล้วครับว่า ผิดอะไรอะ ไม่ผิดทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปอะผิดอะไร ไม่ผิดเข้าไปดิ ให้เขาเข้าไปดิ ก็เบี่ยงประเด็นนะเบี่ยงบ่ายอยู่นั่นแหละไม่มีหมายไม่มีนู่นนั่นกูบอกเลยนะครั้งต่อไปนี้นะครับกูบอกได้เต็มคาราเบลเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่ลงแน่นอน มึงจะอ้างไม่ได้เลย ทุกอย่างต่อไปนี้ถ้าครั้งต่อไปถ้ามึงขัดขืนปุ๊บโดนคดีอาญากูบอกเลย นะคุยกันไว้หมดแล้ว คนเหลี่ยมอย่างมึงอะต้องเจอแบบนี้มึงคิดได้ยังไงวะจะไปร้องปวีณาแต่คนของมึงด่าพ่อแม่มึง จะไปร้องปวีณาแต่คนของมึงสาปแช่งเด็กกูงง จะไปร้องปวีณาคนด่าพ่อแม่ตัวเองแต่ไม่ยอมห้ามคนฝั่งตัวเองเลิกด่าพ่อแม่ตัวเองกูงงจะไปร้องปวีณาแต่ว่าไลฟ์สดบอกว่าตัวเองออกมาจากตูดทวารหนักของแม่ ไลฟ์สดมีหมดจ้ะเก็บคลิปไว้หมดแม่มึงเป็นสตรีเพศไหม คนแก่ๆท่านก็เป็นสตรีเหมือนกันแม่มึงอ่ะ เอาสิมึงจะเข้าทางไหนโดนตัวมึงหมดพี่อีกจะไปร้องปวีณาแต่ว่าไปด่าแม่ตัวเองซึ่งเป็นเพศแม่ซึ่งเป็นสตรีที่อุ้มท้องเลี้ยงตัวเองมาจนโตแล้วตัวเองปีกกล้าขาแข็งบอกว่าตัวเองเกิดมาจากรูทวารของแม่ จะไปร้องปวีณา กูงง คนของตัวเองด่าสาปแช่งลูกคนอื่นสาปแช่งเด็กให้เด็กหัวขาดอันนี้เอาความจริงมาคุยกันนะจะไปร้องท่านอารีวัฒน์ แต่คนของตัวเองไลฟ์สดบุกโรงพักกูงง จะไปร้องนายอำเภอ แต่ไปด่าผู้ใหญ่บ้านผู้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายอำเภอกูงง จะไปร้องสื่อมวลชนแต่ที่ผ่านมาไลฟ์สดเหวี่ยงสื่อฉันมีสิทธิ์ที่ฉันจะปิดประตูทำไมล่ะ ฮะนักข่าวที่ผ่านมาน่ะก็เห็นแก่ผลประโยชน์ทั้งนั้นเห็นแก่ยอดวิวฉันมีสิทธิ์นะที่จะไม่เปิดบ้านให้นักข่าวจะมาทำไมฉันมีสิทธิ์นะฉันมีสิทธิ์ที่จะปิดบ้านฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่นะให้สัมภาษณ์เป็นไงอะนะนักข่าวก็ได้ยอดวิวไปฉันก็โดนทัวร์ลงเอาอีสัตว์ ก็ที่ผ่านมามันก็โดนทัวร์ลงไงมีแต่เรื่องเสีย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 ไม่มีเรื่องบวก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 มีแต่เรื่องด้านลบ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  ตอนนี้ <laughs> ง้อสื่อแล้วเหรอจ๊ะเฮ้ยเขาไม่เล่นด้วยเขาไปนู่นเขาเล่นข่าวเขมรนู่น เป็นไงไปร้องภาคสี่ แต่ตัวเองเอาอยู่ในนิทานผมไม่รู้ภาคสี่นะแต่ตัวเองเอาลูกตัวเองเอาเรื่องของลูกตัวเอง เอาของเรื่องของน้องตุ๊กตา เอามาพูดทั้งที่เป็นแม่แต่เอาเรื่องลูกมาพูดตลอดวี พูดเรื่องลูกชามแต่พอคนอื่นเขาพูดละเมิดละเมิดละเมิด แล้วทำไมพี่ๆผมจะเล่าให้ฟังนะทำไมพี่ธนวยโล้นทำไมเขาจึงไม่ไปตามเรื่องหรือเขาทำไมไม่ไปร้องเรื่องละเมิดอำนาจศาลของพี่สายน้ำรู้ไหมครับเพราะพี่ธนวยโล้นเขารู้แล้วว่าตอนนี้พี่สายน้ำเป็นโจทก์พี่ธนวยโล้นนี่เขาก็ไหวตัวทันนะตอนนี้เขารู้ว่าพี่สายน้ำนี่ฟ้องเขา ถ้าเกิดว่าพี่ธนวยโล้นนะครับจะเอาหัวไปรองเขียง ด้วยการที่เป็นตัวแทนของอีดำยื่นพี่สายน้ำละเมิดอำนาจศาลถ้าพี่ธนวยโล้นพลาดมาปุ๊บ พี่สายน้ำในฐานะที่เป็นว่าที่โจทก์เนี่ย เขาก็สามารถเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเอาไปสู้คดีที่พี่สายน้ำฟ้องพี่โล้นได้เขารู้ครับ มันเป็นการคุกคามโจทก์หรือเปล่า มันเป็นการนู่นนี่นั่นกับโจทก์มายุ่งเหยิงกับโจทก์หรือเปล่า พี่ธนวยโล้นเขามองถึงมุมนี้ครับเขาก็เลยไหวตัวทันเขาก็เลยกูไม่เอาดีกว่า แต่อีบานเป็นไงตอนเนี้ย เงียบกิ๊บสวนยางน้อยเงียบกิ๊บละเมิดอำนาจศาลเงียบกิ๊บเงียบแม่งทุกเรื่องก็มึงไม่มีปัญญาทำอะไรไงอีกระจอก กูไม่เห็นมึงติดปีกบินมาจากเศษฝรั่งมาช่วยลูกมึงวันนี้เลยอีสัตว์ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับนั่งหีติดโซฟาอยู่นั่นแหละครับพี่ๆ <laughs> ผมไม่รู้ว่าถอนตัวหรือเปล่านะครับพี่โลตัสแต่แกเบื่อครับแกก็บอกมาโดยตลอดว่าแกเบื่อแล้วเห็นไหมครับสุดท้ายอีดำไม่เห็นคุณค่าเขาเลย อีดำไม่เห็นคุณค่าพี่โล้นอีดำกลับไปคบกับบักลายคนที่ด่าพี่โล้น ด่าพี่โล้นแบบโอ้โหด่าแบบเสียหมาเลยอะ แต่มึงไปคบกับคนที่ด่าพี่โล้นนี่มึงรักพี่โล้นหรือเปล่าอีดำกูถามก่อน นี่แค่นี้ก็ไม่ให้เกียรติพี่โล้นแล้วนะครับพี่ๆครับ การกระทำมันบ่งบอกนะครับ ภาษากายชี้ชัดว่า กูไปคบกับบักลายอ่ะกูจะแคร์พี่โล้นทำไม ไม่เอ่ยถึงพี่โล้นเลยครับ นี่ไปพูดถึงว่านี่นะคะ นี่เป็นการหักหน้าพี่โล้นไหมครับ นี่นะคะ พอดีอ๋อแม่ก็โทรหาทนายซอแล้วค่ะ เอาแล้วทนายโล้นก็จะรู้สึกยังไง ตกกระป๋อง ถูกไหมอ่ะ ตอนนี้มันเกิดการไม่ให้เกียรติพี่โล้นแล้ว หมายถึงว่า กูใช้งานเสร็จกูจะถีบหัวส่งเมื่อไหร่ก็ได้ หากระดงไม่เจอบินมันไม่ได้ เจ้าหน้าที่บันทึกประจำวันไว้2 ครั้งแล้วครับ บันทึกประจำวันไว้2 ครั้งทีเนี้ยการที่บันทึกประจำวันไว้2 ครั้งเนี่ยมันจะมีน้ำหนักต่อการกล่าวโทษในคดีอาญาต่อไปในครั้งที่3นะครับแล้วครั้งที่3มึงดิ้นไม่หลุดแน่นอนกูบอกเลยมึงดิ้นไม่หลุดนะ ดิ้นไม่หลุดคอยดู นะ ต่อให้มี10 บาน20 บานก็ช่วยมึงไม่ได้ถ้ามึงผิด ต่อให้มึงจะไปร้องนายอำเภอ10 นายอำเภอท่านก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะมาชี้ขาดในเรื่องนี้ได้เพราะมันไม่ใช่อำนาจของท่าน มึงปวดท้องมึงจะไปหาคุณครูเหรอกูถามก่อนถ้ามึงไม่ไปหาหมอนั่น แล้วคุณครูมารักษาอาการไข้ได้เหรอกูถามก่อน มารักษาอาการเจ็บป่วยได้เหรอคุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือคุณหมอมีหน้าที่รักษาคนป่วย นายอำเภอเขามีหน้าที่บริหารงานบ้านเมืองนะเขามีหน้าที่ปกครองในส่วนท้องถิ่นของเขา นะบริหารจัดการเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ถ้ามันมีหน่วยงานอื่นมาเกี่ยวข้องเขาจะไม่มีการละเมิดอำนาจกัน เนี่ยตอนนี้มันพากันเล่นอะไรไม่รู้พี่ จะไปหาแอดมินเพจติดต่อไปยังเพจต่างๆมึงไปขายเจ้าของเหรอมึงไปขายเจ้าของตีฮะ จะไปหาคุณหญิงปวีณาว่าฉันว่า แต่อีตัวคนที่ไปร้องเรียนนั่นคนอื่นด่าแม่แต่ไม่ห้ามเนี่ยอีคนที่ไปร้องเรียนบอกว่าเกิดมาจากรูทวารของแม่ครับ <laughs> จะไปร้องคุณปวีณาสุบรรณเกี่ยวกับเด็กและสตรีครับ <laughs> เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารไหมครับ สภาพแบบนี้น่าสงสารไหม เอาวันนี้กันนี้ออกมาเบ๊ะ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 ใครจะสงสารครับคุณอย่าเอาคำว่าเสียศูนย์คุณอย่า เอาคำนี้ มาหักล้างกับพฤติกรรมที่คุณทำสิอย่า คือคุณต้องแยกแยะสิ คนเขาก็รู้อยู่ว่าเรื่องเนี้ยนะมันต้องมีที่ไปที่มาไม่งั้นเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดตอนนี้บอบบางกันมากเลยอะบอบบางบอบบาง บอบบางจริงๆเป็นผู้ถูกกระทำก็กูงง เอาแล้วที่ผ่านมาใครเป็นคนที่พูด ใครเป็นคนท้าทายระบบ ใช่ไหม เอา พวกมึงทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เอากูงง หมาตัวไหนไปร้องป่าแหว่งวะกูงง หมาตัวไหนไปชี้เป้าคนในหมู่บ้านไหมอะ เป็นไงอีจอร์จทีนี้ไปชี้แปลงยายทู่ไปชี้แปลงผิดสมหน้าทะเลาะกันแต่ละตัวมึงสมหน้ามึงทั้งสองตัวเลยอีจอร์จมันนี้กูสมหน้ามึงเวรกรรมมีจริง ไปรังแกชาวบ้านไปร้องที่อันยายทู่ไปชี้แปลงผิด สมน้ำหน้าเวรกรรมทะเลาะกันมันนี้ <laughs> กัดกันแล้ว วันนี้เล่นบทนางเอกกันหมดทุกช่องเลยนะ เออ แต่ก่อนนี่อู้อีบานนะไปให้จริงเถอะนะ ทำให้จริงเถอะนะ ถ้าไม่ทำเนี่ย เรียกหมานะ อย่าน้ำลายนะที่ผ่านมากูเห็นพูดมานานแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็มา13 14อีกแล้วมีอะไรอ่ะกูว่าไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะเออเอาให้จริงเถอะเอาให้จริงสักทีเถอะอีตัวแม่นอกไส้ท้าทายเยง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 คนที่เป็นคนหาเรื่องกูบอกเลยกูบอกแล้วว่าถ้าอีบานจันไรอยู่ชิบหาย ชิบหายหมด มึงคอยดูเพราะอีเฮียเนี่ยแสนแหลนหาเรื่องสันดานอีบานนี่มันจะเล่นคอนเทนต์นะครับพี่ๆครับมันจะเล่นคอนเทนต์ท้าทายพอท้าทายเสร็จปุ๊บพอท้าทายเสร็จปุ๊บหาเรื่องหาราวกับคนนี้เสร็จปุ๊บพอเขาทำปุ๊บมันจะออกลูกแบบปกป้องลูกไงสันดานมันจะเป็นแบบนี้ ผมเคยบอกพูดหลายไลฟ์แล้วว่ามันเป็นกันแบบนี้จริงๆสันดานพวกมันเป็นกันแบบนี้จริง คือมันจะไม่มองเห็นความผิดของตัวมันเอง คนที่รังแกชาวบ้านไม่ใช่กู แต่เป็นพวกมึง ไม่ใช่พวกกูนะ พวกมึงก็ไม่จบ แล้วอีติ่งทั้งหลายเนี่ย มึงบอกว่าไอ้ไหลไม่จบ กูถามก่อน อีบานจบไหมตั้งแต่น้าไหลมีปัญหากับ พี่เนี่ย คนเนี้ย อีบานก็เล่นไม่เลิก อีบานก็ถมถุย อีบานก็ซ้ำเติมไหล กูถามหน่อย มึงจะให้เขาอยู่เฉยๆเหรอ พวกมึงไม่จบ เออ พวกมึงไม่จบ แล้วติ่งทั้งหลาย นะ แล้วไอ้ชาติหมาบางตัวนะ ที่มึงจะร้องเรียนกูอะไร กูเชิญเลย มึงร้องเรียนกูได้ตามสบาย นะ ร้องเรียนเลย มึงไม่ต้องมาขู่ผ่านคอมเมนต์ไอ้สัตว์ คนอย่างกูไม่กลัว กูบอกเลย นะ แล้วสิ่งที่มึงทำน่ะไม่พวกมึงพากันทำไม่ผิดกลัวทำไม ใช่ก็